สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ออมสินความคิดก็ยังคงน้อมนำเรื่องราว พุทธพจน์ในธรรมบทมาเล่าสู่กันฟังซึ่งก็เป็นเรื่องราวดีๆถือว่าเป็น เพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งของพุทธศาสนาผมนำมาเล่าสู่เล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆแล้วมันครอบคลุมมากกว่าที่ผมเล่านี้เยอะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ผมก็น้อมนำมาฝากกันถือว่าเป็นมงคลกับหูกับตาที่ได้เห็นที่ได้ยินนะครับ วันนี้วรรคแรกพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าสูเจ้าทั้งหลาย จงมาเถิดมาดูโลกนี้อันวิจิตรพิสดารเหมือนกับราชรถทรงณที่นี้แหละเหล่าคนโง่พากันหมกมุ่นอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ <coughs> เห็นไหมครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับสูเจ้าทั้งหลายจงมาเถิดมาดูโลกนี้อันวิจิตรพิสดาร โลกนี้วิจิตรจริงๆแล้วเนี่ย โลกบนฟ้าโลกบนสวรรค์วิจิตรพิสดารยิ่งกว่าโลกมนุษย์เราเยอะ พระเจ้าท่านก็ไปมาหมดแล้วนะพระโมคคัลลานะก็ไปมาแล้วก็อธิบายอะไรต่างๆเนี่ยทีนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบว่ามาเถิดมาดูโลกนี้อันวิจิตรพิสดารท่านไปดูเหอะสวยงามสร้างกันโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะ เหมือนกับราชรถทรง รถพระราชาทุกพระองค์นะในโลกนี้ ไปดูว่าแต่งสวยงามมากเลย พระพุทธเจ้าบอกว่าณที่นี้แหละเหล่าคนโง่พากันหมกมุ่นอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ หมายความว่าไงก็หมายความว่าเรายังติดอยู่กับ ลาภยศสรรเสริญเนี่ยใน ทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกโลกธรรม โลกธรรมจะมี8มีได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สุขได้ทุกข์ได้สรรเสริญนินทาอะไรเงี้ยสิ่งต่างๆอะไรเนี่ยติดลาภไหมติดยศไหม ติดสรรเสริญยกยอปอปั้นไหมติดหมด นี่แหละครับพอติดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ ถามว่าดีไหมจริงๆโลกธรรมดีถ้าใช้เป็น ก็เหมือนเงินดีไหมดีถ้าใช้เป็นถ้าใช้ไม่เป็นมันก็เอาไปซื้อยาบ้าเอาไปเล่นการพนันหรือเอาไปดื่มน้ำเมาหรือเอาไปจ้างคนเขาเข็นฆ่ากันหรือเอาไปจ้างสิ่งต่างๆเนี่ย มัน มันไม่ดีแต่ถ้ามันดีก็คือเอาไปทำบุญทำกุศลสร้างโรงเรียนสร้างวัดวาอารามสร้างสถานที่พักฟื้นเอาไปให้มูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือคนยากคนจนหรือไปให้โรงพยาบาลซื้อ เครื่อง ช่วยหายใจมั่งพวกเครื่องมือทางการแพทย์ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความดีอยู่ที่ว่าเราจะแปลมันให้ดีได้ยังไง แต่ทั้งหมดเนี้ยผู้เจ้าบอกว่า คนที่โลกที่มันสวยงามมีรถลามีบ้านช่องมีเมียสวยผัวหล่อเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นอะไรพวกนี้วิจิตรพิสดารพวกนี้มันยังหลงอยู่ในตรงนี้แหละเนี่ยหมกมุ่นอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ คือข้องเนี่ยก็แปลว่าสัตว์เนี่ยคำว่าสัตว์สอเสือไม้อากาศตอเต่าวอแหวนยอยะไม้อากาศเนี่ย สัตว์เนี่ยแปลว่าข้อง นะถ้าสัตยะยอยักษ์กลันแปลว่าซื่อสัตย์นะเพราะนั้นสัตว์นี่แปลว่าข้องพระเจ้าเนี่ยบอกว่าเราคนโง่หมกมุ่นแต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ผู้รู้คืออะไรผู้รู้คือคนมีปัญญามีปัญญาก็ไม่ข้อง พระเจ้าถึงตัดไง ตัดปัญหาเลยอยู่ในวังได้เป็นกษัตริย์ก็จริงไม่เอาแล้วออกบวชดีกว่านะออกบวชพอออกบวชปฏิบัติธรรมได้เป็นพระอรหันต์ก็กลับมาโปรด บิดามารดาบิดาในขณะนั้นเป็นกษัตริย์โปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นุนและโปรดเวไนยสัตว์ได้เป็นพระอรหันต์เป็นพันๆในสมัยนั้น นี่คือ ท่านไม่คล่องแต่พวกเราเนี่ยยังคล่องอยู่ ยังเป็นสัตว์มนุษย์อยู่นะบางคนก็มนุษย์แต่จิตเป็นเดรัจฉานก็มีจิตเป็นนรกก็มีจิตเป็นเปรตก็มีจิตเป็นอสุรกายก็มีจิตเป็นมนุษย์จิตเป็นเทวดาจิตเป็นพรหมมีเยอะแยะพระเจ้าถึงตรัสไงสมัยก่อนพวกพราหมณ์ฮินดูนี่เขามีพระพรหมพระเจ้าบอกอ้าวฉันก็มีพรหมมั่ง <laughs> คือ พราหมณ์มีพรหมฉันก็มีพรหมแต่ศาสนาพุทธพรหมคือมีสีหน้าอ้าวพราหมณ์ก็มีสีหน้าพระพุทธเจ้าก็มีสีหน้าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาท่านลองดูสิเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นแหละ คือสิ่งที่น้อมนำมาปฏิบัติได้เมตตาเห็นอกเห็นใจ กรุณาเขาป่วยเขาเจ็บช่วยเหลือเขามุทิตาเขาดีก็ยินดีด้วยอุเบกขาวางเฉยควบคุมสติปัญญาให้ได้นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เราก็มาขยายกันว่า นะที่เราติดว่านี่ลูกกูเมียกูบ้านกูรถกูตำแหน่งกูมันไม่ใช่ มันไม่มีก็พระเจ้าเป็นกษัตริย์ยังต้องใครจะเหนือกว่ากษัตริย์ล่ะ พระเจ้านี่เป็นกษัตริย์แล้วพร้อมที่พ่อพร้อมที่จะให้เป็นแล้วเนี่ยเอาพ่อไม่เป็นจะให้ลาหุนอ้าวพระเจ้าบอกลาหุนไม่ยาเลยมาเป็นพระอรหันต์ดีกว่าเป็นกษัตริย์อีกเห็นไหมเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งความจริงที่เอามาเล่าให้ฟังว่าพระเจ้าท่านบอกว่าเราคนโง่พากันหมกมุ่นอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่นะเรายังคล้องอยู่เปล่ายังคล้องก็ต้องคลายลงบ้างไม่จำเป็นต้องโอ้โหให้หลุดฉันจะไปปฏิบัติธรรมให้หลุดพ้นไปเลยไม่ใช่ท่านมาตรงนี้ท่านเพียงแต่ท่านซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอะไรที่มีเราก็แบ่งปันนี่แหละเป็นปุถุชนเป็นกัลยาณชนนี่ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องโหหนีไปอยู่ป่าเขาลำนาวพายเนี่ยก็เกินไปเอาพอดีพอดีแต่ท่านจะไปนั่นจริงต้องบวชพอบวชแล้วปฏิบัตินะศึกษาหาความรู้อันนั้นท่านมีบุญบารมีเก่าอยู่ท่านก็สามารถบวชได้ แล้วก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ดีด้วยนะฮะ นี่เป็นวรรคที่แรกอีกวรรคหนึ่งในธรรมบท พระพุทธเจ้าตรัสว่าโลกนี้มืดมนน้อยคนนักจักเห็นแจ้ง น้อยคนจะไปสวรรค์ เหมือนนกติดตาข่ายในพรานน้อยนักจะหลุดรอดไปได้โอ้โหอันนี้เจ็บปวดนะ โลกนี้มืดมนคำว่ามืดไม่ใช่พระอาทิตย์ดับ แต่จิตใจเรามืดบอดทุกวันนี้ ชัดเจนนะโลกนี้มืดมนน้อยคนนักจะเห็นแจ้งก็คือมีดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมนี่หมายความว่าไงเห็นนี่ไม่ใช่ดวงตามนุษย์เป็นๆนี่นะ แต่จิตใจเราเข้ากระแสธรรม แล้วเข้าใจธรรมะนี่แล้วก็เรียกเห็นธรรมพอเข้าใจนำไปปฏิบัติได้เนี่ยมรรคผลมันก็จะเกิด แต่ถ้าดวงตายังไม่เห็นธรรมคือได้แต่ท่องพระสูตรหรือว่าอ่านพระไตรปิฎกจบ300เที่ยวก็ไม่มีประโยชน์นะฮะเป็นผู้เจ้าบอกใบลานเปล่าพ่อใบลานเปล่ามีสมัยโบราณผู้เจ้าเห็น พระสาวกที่ท่องเก่งจำได้หมดเนี่ยเป็นเถระ อะไรใบลานเปล่ายังไม่ได้ชั้นโสดาบันสกิทาคามิอนาคามีก็ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกนี้มืดมนน้อยคนนักจักเห็นแจ้งท่านว่าจริงไหมล่ะ น้อยคนจะเห็นแจ้งใครจะเข้าใจใครจะรู้ใครจะน้อมนำมาปฏิบัติไม่มี น้อยมากคืออ่านหนังสือธรรมะนี่แจกกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะสวดบนกันแล้วสวดกันอีกอ่านกันแล้วอ่านกันอีกภาพยนตร์ก็มาฉายกัน สิ่งต่างๆเนี่ยแต่มีใครสักกี่คนที่จะเข้าถึงเข้าใจและน้อมนำมาปฏิบัติ น้อยคนจะไปสวรรค์เห็นไหมว่าสวรรค์มีจริงนะเห็นยัง เหมือนนกติดตาข่ายในพรานน้อยตัวจะหลุดรอดได้ นกเวลามันติดข่ายเป็นไงไปดูว่าเวลาเขาทอดแหไปไม่ว่าปลาว่านกเวลาทอดแหเนี่ย มีสักกี่ตัวที่จะหลุดมันนานจะหลุดไปสักตัวนึงก็คือเขามีบุญจริงๆนอกนั้นเสร็จในพรานไปต้มยำทำแกงกินซะ เหมือนพวกเราเนี่ยติดข่ายอะไร ข่ายกิเลสตัณหานี่แหละนะอุปกิเลสเนี่ยมันวางข่ายไว้หมดเลยนี่ก็สวยนี่ก็ดีนี่ก็งามไอ้นี่ก็แหวนนี่ก็เงินนี่ก็บ้านนี่ก็รถนี่ก็ยศนี่ก็เงินทองเงินตราเนี่ยพวกนี้หวานอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองติด ในยศถาบรรดาศักดิ์ติดข่ายในพรานนี่แหละที่พระเจ้าบอกติดข่ายในพรานเนี่ยติดข่ายกิเลสตัณหาติดหมด โอ้ยเป็นห่วงลูกห่วงผัวห่วงเมียห่วงอะไรกันก็แล้วห่วงที่ดินห่วงบ้านมีอยู่30หลังเอง20หลัง สุดท้ายไปดูเหอะตัวอย่างผมก็นำเสนอไปมาก่อนเยอะบางคนมีบ้านอยู่4ทิศ8ทิศเลยสุดท้ายพอใกล้จะตายญาติโกติกาก็ไม่มาหา นะพอฟื้นขึ้นมาได้ก็ขายบ้านขายช่องปลีกวิเวกไปบอกสุดท้ายแล้วไม่มีใครมาหาเราเลยไม่มี เพราะนั้นเรามาคนเดียวเราก็ไปคนเดียวเหมือนที่สมเด็จโตท่านว่าไว้เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อจันมามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ไม่มีอะไรเกิดมาเนี่ยตัวล่อนจ้อนผ้าผ่อนมามีทีหลังว่ามีกระตุ้งกระตังเนี่ยเพลงที่เขาร้องกันแหละ นะ เพราะฉะนั้นนี่โลกนี้มืดมนน้อยคนนักจะเห็นแจ้งท่านว่าจริงไหมล่ะท่านก็ลองไปพิจารณารอบตัวท่าน ให้รอบตัวก่อนแล้วไปรอบที่วงกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นดูซิมีสักกี่คน นะว่าที่จะเข้าถึงเข้าใจและน้อมนำ พระไตรปิฎกหรือว่าส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎก มาปฏิบัติจริง ทุกวันนี้ในสังคมเราผมไม่ได้ขอร้องอะไรมากแค่เอาศีลห้ามาปฏิบัติเท่านั้นศีลห้าเนี่ยศีลมันไม่มาโลกามันก็จะวินาศถ้าศีลห้ากลับมาก็เอาไม่ต้องเต็มร้อยสัก 60-70% 80% นี่ก็โอ้โหสบายแล้วประเทศชาติไม่มีโกงกินคอร์รัปชันไม่มีฆ่าสัตว์ไม่มี ลักทรัพย์สุราก็ไม่ต้องเป๋ขับรถไปขับรถมาก็ไม่ต้องกลัวใครมันจะเมา ขับสิบล้อเมาแล้วกวาดทีเดียว 30-40 คนไม่มีนะฮะ เนี่ยเป็นเรื่อง ง่ายๆที่น้อมนำมาปฏิบัติน้อมนำมา เล่าสู่กันฟังนะครับว่าสิ่งดีๆเหล่านี้มันซุกซ่อนอยู่ในพระไตรปิฎกเราจะต้องดึงขึ้นมาแล้วก็มาเล่ากันสู่มิฉะนั้นแล้วผู้เจ้าจะใช้เวลาตั้ง45พรรษา กว่าจะมาเป็น45พรรษาก็ย้อนไป6ปีกว่าจะ เข้ามหาวิทยาลัยชีวิตเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนหน้านั้นเป็นพระโพธิสัตว์อีกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติเพราะฉะนั้นนี่คือการสั่งสมอันยาวนานของบุคคลคนหนึ่งในโลกนี้ เราเป็นผู้รับมรดกตรงนี้มาก็ต้องศึกษามรดกตรงนี้ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง แต่ยิ่งกว่าเงินยิ่งกว่าทองเป็นแก้ววิเศษของชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อศึกษาน้อมนำไปปฏิบัติท่านก็จะได้อานิสงส์อันนั้น อีกบทหนึ่งครับ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าตนเองนี่แหละสำคัญกว่าสำคัญกว่าเป็นไหนๆตะเตรียมตนเองไว้ให้ดีก่อน แล้วต่อไปก็จะได้สิ่งที่รัก โอ้โห ฟังให้ดีถ้าท่านฟังเพลินๆหรือดูไปว่าตนเองนี่แหละสำคัญกว่าเอ๊ะกูสำคัญยังไงฉันสำคัญยังไงฟังให้ดีสำคัญกว่าเป็นไหนๆตะเตรียมตนเองตระเตรียมตนเองไว้ดีให้ดีก่อน แล้วต่อไปก็จะได้สิ่งที่รัก ก็สรุปว่า อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนตนเรานี่แหละนะสำคัญสำคัญยังไงถ้าเราสามารถฝึกฝนตนเองเนี่ยให้ดีเลิศประเสริฐศรีได้เลย เราก็จะบรรลุพระอรหันต์หรือบรรลุโสดาบันสกิทาคามีอนาคามี ได้หมดตัวเรานี่แหละครับฝึกแล้วมันได้ไงนี่ไงตนเองแหละสำคัญสำคัญกว่าเป็นไหนๆฉันบอกสำคัญไง ตะเตรียมไว้สิตะเตรียมก็คือการฝึกตน นะฝึกจิตของเราไม่วอกแวก ให้ปฏิบัติดีเป็นข้าราชการข้าราชการข้าแปลว่าบ่าวราชาแปลว่าในหลวงการแปลว่างานข้าราชการทำงานในหลวงก็ต้องทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำให้ดีนะเป็นพ่อค้าก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเป็นลูกค้าก็ต้องซื่อสัตย์ต่อพ่อค้าเป็นประชาชนก็เคารพ กฎเกณฑ์กติกาของบ้านของเมืองเนี่ย ตะเตรียมตนเองไว้ให้ดีแล้วต่อไปจะได้สิ่งที่รัก รักคืออะไรก็คือบุญกุศลใช่ไหมเวลาตายอยากได้บุญเยอะๆนี่ไงสิ่งที่เรารักมันก็จะมาปรากฏเวลาเราตายหรือเวลาเป็นๆเราก็มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ต้องเดือดร้อนนอนทุกข์กับใครเขา เพราะมีบุญบุญแปลว่าอะไรบุญแปลว่าชะล้างจิตใจให้ใสสะอาดเมื่อใจมันใสสะอาดจิตไม่ขุ่นเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็ไม่ประสบอุบัติเหตุง่ายๆบุญมันจะมาคุ้มกันนะธรรมะเนี่ยคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมที่บอกแล้วบอกอีกว่าไม่ต้องไปให้ใครมาคุ้มกันไม่ต้องให้ทหารตำรวจไม่ต้องให้รปภ.แล้วครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยคุ้มกันเป็นอย่างดีเลยแล้วตลอดเวลาด้วย24ชั่วโมงไม่ต้องไปเสียค่าชั่วโมงให้ใครมาเฝ้าบ้านเราไม่ต้องกล้องรอบบ้านไม่จำเป็นเนี่ยฝึกตนเองให้ดีแล้วตนเองเนี่ยจะขี่ยานอวกาศหรือจะขี่ไปสวรรค์ ขึ้นไปชั้นพรหมก็ตัวเรานี่แหละทำให้ดีก่อนเมื่อดีแล้วถึงไป แบ่งปันให้กับคนอื่นเหมือนผมทำวิดีโอทำอะไรต่างๆเหล่านี้ออกรายการทีวีมั่งรายการวิทยุไปบรรยายให้ฟังใครฟังนั่นครับผมก็สั่งสมบุญของผมเองผมไม่ได้สนใจว่าอามิสสินจ้างอะไรมันจะเป็นยังไงมีก็ใช้ไม่มีเราก็มีเงินเดือนข้าราชการยิ่งเกษียณแล้วในหลวงท่านก็ให้เงินใช้เราก็มานำสิ่งที่นั่นมาใช้ที่เหลือก็จุนเจือสังคม แล้วมีเวลาก็มาแบ่งปันให้กับสังคมสิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำได้ทุกคนท่านไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ท่านถนัดทางไหนก็ทำทางนั้นแต่อย่าผิดกฎหมายและก็ผิดศีลธรรม นี่แหละครับเรื่องราวดีๆในธรรมบท ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู